กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อดีตพรรคอนาคตใหม่ปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกลเขตบางแคกรุงเทพมหานครครับ ท่านประธานครับตามนโยบายที่ท่านประธานได้ให้ไว้ผมได้ตัดเนื้อหาบางอย่างที่ซ้ำซ้อนออกเพื่อรักษาเวลาไม่ให้ถึง15นาทีนะครับแต่ว่ามีเนื้อหาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง IT เทคโนโลยีสารสนเทศที่ผมจำเป็นจะต้องใช้วิธีการเปรียบเปยให้คนเข้าใจได้โดยง่ายจึงขอจะเริ่มเกริ่นนำในช่วงต้นไม่กี่นาทีนี้โดยการเล่านิทานสั้นอิงประวัติศาสตร์สักเรื่องหนึ่งขึ้นมาเล่าก่อนนะครับท่านประธานเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐไทยเสมอมานั่นก็คือเรื่องของหุ่นไล่กาของน้องเกล้านั่นเองครับ นิทานเรื่องนี้มีอยู่ว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วย้อนกลับไปในหลายพันปีก่อนยุคก่อนคริสตกาลครับมีครอบครัวชาวนาปลูกข้าวสาลีอยู่2ริมฝั่งแม่น้ำนาอยู่3ครอบครัวนั่นก็คือครอบครัวของลุงบานน้าแทนและน้องก้าว ในทุกๆปีครับทั้ง3ครอบครัวนี้จะต้องประสบปัญหาเจอกับฝูงนกกาเหล่าอีแอบที่แอบบินเข้ามาเก็บกินผลผลิตในไร่สาลีของพวกเขาเป็นประจำอยู่มาวันหนึ่งครับลุงบานได้ตัดสินใจล้อมรั้วขึงตาข่ายรอบที่นาของเขาเพื่อป้องกันไม่ให้นกกาเข้ามาแย่งกินผลผลิตของเขานั่นเองแต่ไม่ว่าลุงบานจะพยายามล้อมรั้วให้แน่นหนาสักเท่าไหร่สูงขึ้นสักเท่าไหนก็หนีไม่พ้นความสามารถของนกกาที่จะเรียนรู้ในการลัดเลาะหาช่องทางใหม่ๆเล็ดรอดเข้ามาได้อยู่ดีมิหนำซ้ำครับรั้วตะข่ายเหล่านั้นกลับกลายมาเป็นอุปสรรคที่ทำให้ลุงบานและสมาชิกในครอบครัวไม่สามารถทำงานบนไร่นาของเขาได้อย่างสะดวกจะเดินไปไหนมาไหนก็ต้องคอยระวังไม่ให้ชนกับเสาตะข่าย หรือตอนจะผ่านเข้าออกก็ต้องคอยระวังไม่ให้มือไม้แขนขาไปเกี่ยวพันเข้ากับตะข่ายที่ระลงระยางอยู่เต็มไปหมดกลับกลายเป็นการสร้างความเสียหายมากขึ้นไปอีก วิธีการนี้ของลุงบานครับเปรียบได้กับวิธีการที่รัฐไทยเลือกใช้ในการกำกับดูแลระบบราชการเสมอมาที่เน้นแต่การเพิ่มกฎระเบียบออกกฎเกณฑ์เพิ่มอำนาจและบทลงโทษให้กับหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างสตง.ปปช.ปปท.และหวังว่าการป้องปรามการทุจริตคอร์รัปชันเหล่านั้นจะได้ผลมากยิ่งขึ้นแต่กลับกลายเป็นภาระซ้ำเติมให้แก่ข้าราชการน้ำดีครับข้าราชการที่ต้องการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมาไม่ให้พวกเขาสามารถทำงานได้อย่างสะดวกต้องคอยระวังว่าจะผิดกฎระเบียบหรือไม่จะถูกสตง.เรียกสอบหรือเปล่า เปรียบได้กับวิธีการของลุงบานครับที่เอาแต่ล้อมรั้วสร้างตะข่ายขึ้นมา รอบแล้วรอบเล่าเกี่ยวพันแขนขาของตัวเองไม่จบสิ้นนั่นเองครับ ส่วนน้าแทนสังเกตเห็นว่านกกาทุกตัวนั้นล้วนกลัวสายตามนุษย์ จึงให้สมาชิกในครอบครัวผลัดกันเฝ้าเวรยามครับ แต่ไม่ว่าจะวางแผนผลัดเวรกันให้รัดกุมเท่าไหร่ ก็มักจะมีช่วงทีเผลอที่คนใดคนหนึ่งไม่ทันได้ระวังตัว หันมองไปทางอื่น หรือผล็อยหลับไป ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ฝูงนกกาเหล่าอีแอบเข้ามาขโมยเกาะกินผลผลิตได้อยู่ดี วิธีการนี้ของน้าแทนครับคล้ายคลึงกับวิธีการที่พวกเราสภาผู้แทนราษฎรกำลังทำกันอยู่ ก็คือการอาศัยกรรมาธิการที่ผลัดกันตั้งสลับกันเป็นเวรคอยถ่วงดุลตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร มองลงไปในทีละจุด สอบกันคนละที เรียกทีก็ได้เอกสารตอบกลับมาที ครบบ้าง ไม่ครบบ้าง หรือเจอบางหน่วยงานทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เลือกที่จะไม่ส่งอะไรกลับมาให้กับพวกเราเลยนะครับ และบางครั้งก็มีการเชื้อเชิญกรรมาธิการไปนั่งทานกาแฟด้วยกันเสียอีกทำให้พวกเราในฐานะผู้แทนราษฎร แม้ว่าจะช่วยกันผลัดสลับกันเป็นเวรอยู่เฝ้ายามอย่างหนักหน่วงสักเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถไล่นกกาเหล่าอีแอบนี้ ที่มุ่งแต่จะเกาะกินผลประโยชน์บนผืนนาสารีที่เรียกว่าชาติได้อย่างหมดจดเสียที ส่วนน้องก้าวครับ คนสุดท้าย เกษตรกรรุ่นใหม่หัวก้าวหน้าที่มีความคิดก้าวไกล อยากเห็นอนาคตใหม่ครอบครัว เขาได้สังเกตเห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของลุงบาลและน้าแทนครับ นั่นก็คือเขาเห็นว่านกกานั้นกลัวคนไม่ได้กลัวตาข่าย แต่ครั้นจะล้อมรั้วแบบลุงบาลก็คงล้มเหลวไม่เป็นท่า น้องก้าวจึงตัดสินใจลองประดิษฐ์เครื่องมือขึ้นมาชนิดหนึ่งในยุคสมัยนั้นครับ ที่ทำให้นกกาไม่กล้าเข้ามาใกล้ไรนาอีกเลย เพราะเข้าใจว่ามีคนยืนเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ไม่หลับไม่นอน ทนแดด ทนฝนตลอด 24 ชั่วโมงไม่เคยขยับไปไหน นั่นก็คือหุ่นไล่กานั่นเองครับ พวกเราต้องยกเครดิตให้กับน้องก้าวในนิทานเรื่องนี้นะครับ ที่ทำให้ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมานี้ มวลมนุษยชาติของเรามีหุ่นไล่กาเอาไว้ใช้งานตั้งแต่อดีตกาล จากเรื่องนี้ครับสอนให้พวกเรารู้ว่าพวกเราได้จมปลักอยู่กับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่พวกเราเอาแต่คิดว่าเป็นปัญหาที่ไม่มีวันแก้ไขได้ในงบโควิด 1.9 ล้านล้านบาทนี้ พวกเราที่ลงทุนลงแรงสั่งสม สร้างโครงสร้าง สร้างกระบวนการที่เปรียบเสมือนว่าเป็นตาข่ายขึ้นมาพันแข้งพันขาตัวเอง แล้วเฝ้าแต่บอกตัวเองว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในการพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของชาตินั่นเอง แต่เราหารู้ไหมครับท่านประธาน ว่าทางออกของปัญหานั้นในบางทีอาจเรียบง่าย ลงทุนลงแรงน้อยกว่า สร้างภาระให้กับสังคมไทยและข้าราชการน้อยกว่า อย่างหุ่นไล่กาของน้องก้าวนั่นเองครับ ทางออกที่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้หากจะเปรียบเปยกับหุ่นไล่กาของน้องก้าวในการพิทักษ์ผลประโยชน์ของชาติในงบโควิดส่วนนี้ก็คือ เราจะเสนอให้คณะกรรมาธิการชุดนี้ครับท่านประธานทำการจัดเก็บข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นระบบ ตามมาตรฐานการเปิดเผยข้อมูลสัญญาจัดซื้อจัดจ้างกลางภาครัฐ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Open Contracting Data Standard หรือเรียกกันว่า OCDS ครับท่านประธาน จากการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกก่อนหน้าผมคุณสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิที่ได้ลุกขึ้นกล่าวคำอภิปรายไปก่อนหน้านี้ว่าพวกเรามีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างในโครงการต่างๆภายใต้งบโควิดนี้จะไม่ได้รับการเฝ้าระวังอย่างเหมาะสมเนื่องจากไม่ได้ผ่านกระบวนการทางการงบประมาณแบบปกติซึ่งโครงการเหล่านี้ครับถูกเสนอเข้ามาผ่านระบบของไทยมีของสภาพัฒน์กว่า 31,000 โครงการคิดเป็นมูลค่ากว่า 780,000 ล้านบาทซึ่งต้องถูกคัดกรองออกโดยคณะกรรมการคัดกรองอย่างน้อยๆสักครึ่งหนึ่งเพื่อให้เหลือกรอบการใช้งบประมาณเท่ากับ 400,000 ล้านบาทตามแผนฟื้นฟูที่อยู่แนบท้ายพระราชกำหนดฉบับนี้ แล้วทุกท่านคิดว่าภายในระยะเวลาเพียง 10 วัน คณะกรรมการชุดนี้จะสามารถคัดกรองโครงการเฉลี่ย 3,000 กว่าโครงการต่อวันจะล้อมรั้วป้องกันผลัดกันเฝ้าเวรยามเพื่อป้องปรามมิให้ฝูงนกกาเหล่าอีแอบเข้ามารุมถึงไล่นาสาลีมูลค่า 400,000 ล้านบาทนี้ได้มากน้อยเพียงใดกันครับ แล้วทำไมเราถึงไม่เลือกใช้วิธีแบบที่น้องก้าวเลือกใช้กันล่ะครับวิธีการในการเลือกใช้เครื่องมือที่เรียบง่ายโดยการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นไปตามมาตรฐานของ OCDS ตั้งแต่แรกเริ่มเพื่อทำให้ฝูงนกกาเหล่านั้นต้องระแวดระวังไม่กล้าบินโฉบเข้ามาเพราะรู้ว่ามีคนกำลังเฝ้ามองพวกมันอยู่ทุกวี่ทุกวันตลอดเวลานั่นเอง ผมจะขอใช้เวลาที่เหลือในการอภิปรายครั้งนี้เพื่ออภิปรายรายละเอียดของ OCDS แบบพอสังเขปเพื่อทำให้เห็นภาพหลังจากนั้นจะหยิบยกเครื่องมือต่างๆที่เปรียบเสมือนกับหุ่นไล่กาของน้องก้าวในโลกยุคปัจจุบันดังที่ผมยกตัวอย่างเปรียบเปยไปก่อนหน้านี้นะครับท่านประธาน OCDS คือรูปแบบในการจัดเก็บข้อมูลหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Data Format ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตลอดทั้งกระบวนการของภาครัฐตั้งแต่ช่วงมีการจัดทำแผนงานการประมูลการเบิกจ่ายการติดตามตรวจสอบรวมไปถึงการประเมินผลที่1โครงการของการจัดซื้อจัดจ้างนี้ครับจะถูกรวบรวมจัดเก็บเข้ามาให้อยู่ในบันทึก1บันทึกหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า1 record และทุกๆครั้งที่ข้อมูล1บันทึกนั้นมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงจะต้องมีการเผยแพร่การเปลี่ยนแปลงเพื่อสำแดงทุกส่วนของข้อมูลที่ถูกแก้ไขออกมาเป็น1การเผยแพร่หรือ1 release นั่นเองครับ จากการอธิบายแบบรวบยอดเมื่อสักครู่นี้หากเปรียบกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐไทยในปัจจุบันก็เปรียบเสมือนว่า1บันทึกหรือ1 record ในมาตรฐาน OCDS นี้จะเป็นการบูรณาการข้อมูลจาก5ระบบ3หน่วยงานของภาครัฐเข้าด้วยกันนั่นก็คือระบบ e-budgeting ของสำนักงบประมาณระบบ e-bidding EGP GFMIS ของกรมบัญชีกลางและสุดท้ายระบบการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายเงินแผ่นดินของสำนักงานการตรวจสอบเงินแผ่นดินหรือสตช.นั่นเองครับ และทันทีที่คณะกรรมาธิการชุดนี้สามารถรวบรวมข้อมูลทั้งหมด ซึ่งมีอยู่แล้วในระบบสารสนเทศของรัฐ ภายใต้สำนักนายก กระทรวงการคลัง องค์กรอิสระอย่างสตงเข้ามาไว้ด้วยกันแล้ว พวกเราจะทำการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ออกมาให้อยู่ในรูปแบบของ OCDS ครับ เพียงเท่านี้ก็เท่ากับว่าพวกเราได้ผลิตหุ่นไล่กาของน้องก้าว 60 กว่าล้านตัวทั่วประเทศพร้อมๆกันทันทีครับท่านประธาน นั่นก็เพราะว่าในปัจจุบันพวกเรามีต้นแบบหุ่นไล่กา OCDS ที่เปิดให้ประชาชนคนไทย 60 กว่าล้านคน สามารถหยิบมาเลือกใช้เป็นต้นแบบได้ฟรีอยู่มากมายในอินเทอร์เน็ต ยกตัวอย่างเช่น หน้าปัดภาพรวมเสี่ยงการทุจริต หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Corruption Risk Dashboard ที่พัฒนาโดย Development Gateway องค์กรซึ่งมีจุดตั้งต้นมาจากธนาคารโลก เป็น Open Source Software ที่หยิบ เอาข้อมูลซึ่งถูกจัดเก็บในรูปแบบ OCDS มาวิเคราะห์เพื่อติดธงแดงในโครงการต่างๆ ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตครับ อย่างเช่นธงแดงให้กับโครงการที่ผู้ชนะการประมูลมีการเสนอราคาสูงกว่าคู่แข่งรายอื่นๆ ติดธงแดงให้กับโครงการที่ผู้ร่วมประมูลมีการเสนอราคาใกล้เคียงกับราคากลางเข้ามามากๆ ติดธงแดงให้กับโครงการที่มีผู้ยื่นประมูลเข้ามาเพียงหนึ่งรายเท่านั้นแบบไม่มีคู่แข่งเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีธงแดงอีกจำนวนมากมายตามมาตรฐานของ OCDS ดังที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในงานวิจัยหลายๆชิ้นทั่วทุกมุมโลกนะครับท่านประธาน ยกตัวอย่างเช่น ได้มีการเลือกใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงแทนวิธีการเปิดประมูลหรือไม่ มีการกำหนดระยะเวลาในการยื่นซองประมูลที่สั้นจนเกินน่าสงสัยหรือเปล่า แม้แต่การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของผู้ถือหุ้นในบริษัทที่ชนะการประมูลต่างๆในหลายๆโครงการเข้าด้วยกัน เพื่อหาความเชื่อมโยงของผู้ถือหุ้นในบริษัทเหล่านั้นนั่นเอง จากตัวอย่างทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้ครับท่านประธาน เป็นตัวอย่างการติดธงแดงให้กับโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐอย่างง่าย ที่พวกเราสามารถเริ่มทันได้ทันที โดยไม่ต้องใช้ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง ดังที่ปรากฏให้เห็นในงานวิจัยเหล่านั้นแต่ประการใด ผมขอย้ำว่าในขณะที่กรรมาธิการของพวกเรากำลังทำงานกันแบบน้าแทนอยู่นี้ คอยเรียกเอกสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเป็นกระดาษ หรือ PDF สแกนครั้งละทีสองที ประเทศต่างๆ ทั่วทุกมุมโลกโดยเฉพาะในกลุ่ม OECD เขาเริ่มคิดปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เพื่อนำธงแดงเหล่านั้นโยนกลับเข้าไปในโมเดลการจำแนก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า classification model เพื่อคำนวณออกมาเป็นค่ารวมความเสี่ยงของโครงการที่อาจเกิดการทุจริต หรือที่เรียกกันว่า corruption risk score ได้แล้วนะครับท่านประธาน ดังนั้นหันมาดูการผลิตหุ่นไล่กา OCDS แบบน้องก้าวกันดีกว่าครับแบบ Simple ยังไม่ต้อง Advanced มาก พวกเราดูตัวอย่างใกล้ๆอย่างประเทศอินโดนีเซียก็ได้ครับที่เขาติดตั้งหุ่นไล่กาชนิดนี้กันแล้วผ่านเว็บไซต์ opentender.net เว็บไซต์ที่แสดงให้เห็นถึงรายชื่อบริษัทผู้ชนะการประมูลรายชื่อโครงการตลอดจนหน่วยงานของรัฐที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันสูงสุดเป็น 10 อันดับแรกของประเทศให้เด่นหราอยู่ที่หน้าแรกของหน้าเว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์นี้ครับถูกจดทะเบียนมาแล้วตั้งแต่ปี 2013 ทำให้ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมานี้ ประเทศอินโดนีเซียครับในปี 2010 ประเทศซึ่งเคยถูกจัดอันดับให้มีอันดับที่ 110 จาก 180 ประเทศทั่วโลกเกี่ยวกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันปัจจุบันได้รับการขยับอันดับขึ้นมาให้อยู่ในอันดับที่ 85 ในปี 2019 แล้วครับท่านประธานสวนทางกับประเทศไทยอย่างสิ้นเชิงนะครับที่ในขณะ ช่วงเวลาเดียวกันนี้พวกเราเคยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ 78 ในปี 2010 ซึ่งดีกว่าประเทศอินโดนีเซียในเวลานั้นแต่ณตอนนี้ครับท่านประธานจากข้อมูลล่าสุดในปี 2019 พวกเราถูกจัดอันดับให้ตกไปอยู่ในอันดับที่ 101 จาก 180 ประเทศทั่วโลกถอยหลังลงไปอยู่ในระดับเดียวกับอินโดนีเซียเมื่อ 10 ปีก่อนนั่นเองครับท่านประธาน จากทั้งหมดที่ผมอภิปรายมานี้ผมอยากจะขอสนับสนุนให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เพราะผมเชื่อว่าในฐานะผู้แทนราษฎรพวกเราจะสามารถพัฒนากระบวนการให้สามารถประดิษฐ์หุ่นไล่กา OCDS ขึ้นมาได้อย่างที่น้องก้าวทำได้เมื่อหลายพันปีก่อนเพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนอย่าให้ลุงกู้มาล้างผลาญและปล่อยให้ลูกหลานใช้หนี้ครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ